ธัญญ่า อาร์สยาม เคลื่อนไหวแล้ว หลังถูกโยง เล่นของไม่ยอมแก้ เจอของเล่นกลับ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ วงในอย่าง เต๋า ทีวีพูก็ได้โพสต์ข้อความ หลังนางเอกขีดกลางนักร้องดัง ได้เล่นของแต่ไม่ยอมแก้ ชีวิตพังยับ เกินเยียวยา โดยระบุข้อความว่า ขอเยอะ ขอทุกอย่างแต่ไม่เคยแก้ของ คนเล่นของ ของเลยเล่นกลับ นางเอกขีดกลางนักร้องดัง เล่นของแต่ไม่ยอมแก้ มอ วันนี้ชีวิตพังเกินเยียวยาและล่าสุด ธัญญ่า อาร์สยาม นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังถูกโยง เล่นของไม่ยอมแก้ เจอของเล่นกลับ จนชีวิตพังเกินเยียวยา ซึ่งเธอนั้นก็ได้กล่าวว่าไม่ใช่เธออย่างแน่นอน เห็นคลิปหนึ่งที่เขาออกมาพูด มีหลายๆเพจหลายทิกทักด้วยที่ออกมาพูดถึงประเด็นที่มีอักษรย่อออกมานะคะว่านางเอกขีดกลางนักร้องดัง เล่นของแล้วไม่ไปแก้แล้วของเข้าตัวเอง อะไรสักอย่าง ซึ่งพอไปอ่านในคอมเมนต์แล้วอักษรย่อมันมาตกอยู่ที่หนู แล้วคนก็บอกว่าหนูเคยโดนของหรือเปล่า มีโยงมาที่หนูเยอะมากนะคะ แล้วมันมีต่อท้ายด้วยนะคะว่า ตอนนี้ชีวิตคือพังมากก็ถามว่าถ้าเรื่องเคยโดนของไหม หนูเคยโดนของนะคะ เมื่อประมาณ หก ปีที่แล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้ปรักปรำว่าใครเป็นคนทำ แล้วก็เคยไปเล่าในรายการ The Ghost Radio อันนี้ก็ไปหาฟังกันเองนะคะ อาการอะไรยังไงนะคะ แต่ในส่วนของที่เคยไปทำของใส่ใครไหม หรือตัวเองเคยเล่นของไหม ไม่เคยนะคะทุกคนแต่ยอมรับว่าเป็นนักร้องสายมูจริงๆมูแบบว่าทำบุญบ่อย ไปวัดบ่อย หรืออาจจะมีหลงหน้าหน้าท้องบ้าง ก็เหมือนคนที่ชอบทำบุญแล้วก็สายมูปกตินะคะ แต่ว่าไม่เคยไปทำของใส่ใครแน่นอน แล้วตอนนี้ชีวิตคือดีมากนะคะ แล้วก็กำลังค้าขาย รุ่งเรือง ธุรกิจการงานคือดีมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอักษรย่อที่มาลงที่ธัญญาไม่ใช่นะคะทุกคน